สวัสดีค่ะ ดิฉันตฤษณาค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้ภาษาตุรกีค่ะ Türkçe hoş geldiniz มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเรามาเรียนรู้ภาษาตุรกีกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันก็ได้รวบรวมนะคะกลุ่มคำนะคะเกี่ยวกับ การใช้ในชีวิตประจำวันนะคะมาฝากทุกๆคนนะคะ กับ คำถามนะคะที่ ถามว่า ne yapıyorsun นะคะคำถาม ne yapıyorsun นะคะในภาษาตุรกีนั้นนะคะมีความหมายว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ นะคะนะการตั้งคำถามนี้นะคะก็เป็นการตั้งคำถามที่นะคะใช้ถามถึงนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนะคะขณะที่เรากำลังทำสิ่งนั้นๆอยู่นะคะเช่นมีคนถามเราว่านะคะคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะเช่นฉันกำลังทำงานอยู่ฉันกำลังเรียนหนังสืออยู่นะคะ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ณขณะนั้นๆนะคะไม่ใช่อดีตไม่ใช่อนาคตนะคะนะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ นับตั้งแต่เช้านะคะจนกระทั่งถึงเข้านอนนั้นนะคะในหนึ่งวันนั้นนะคะเราทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะดิฉันได้รวบรวมเกี่ยวกับกลุ่มคำนะคะที่ใช้พูดเป็นภาษาตุรกีนั้นนะคะ มาฝากนะคะไว้ลองฝึกพูดดูนะคะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับหลายๆท่านนะคะนะเพื่อนพี่น้องที่อยู่ในประเทศตุรกีนะคะ ที่มีความจำเป็นกับการที่นะคะ ต้องสื่อสารนะคะเกี่ยวกับภาษาตุรกี นะคะเอาละนะคะเรามาดูกลุ่มคำแรกกันเลยนะคะตั้งแต่เราตื่นเช้ามานะคะนะถ้าเรานั้นนะคะกำลังตื่นนะคะกำลังตื่นนะคะเราก็พูดด้วยคำว่า Ben uyanıyorum นะ Ben uyanıyorum นะคะซึ่งมีความหมายว่าฉันกำลังตื่นนอนนะคะการใช้คำว่า uyan เนี่ยนะคะเป็นคำกริยานะคะ uyanmak นะคะแต่เมื่อเราใช้อยู่ในรูปเหตุการณ์ปัจจุบันนะคะ ซึ่งประธานนั้นนะคะเป็นบุรุษที่หนึ่งก็คือตัวฉันเนี่ยนะคะเราก็พูดนะคะด้วยคำว่า ben uyanıyorum ฉันกำลังตื่นนะคะคำว่า uyan คำนี้หมายถึงว่าฉันกำลังตื่นอยู่นะคะนั่นอาจจะหมายถึงว่าขณะนั้นเราอาจจะนอนอยู่บนเตียงนอนอยู่นะคะยังไม่ได้ลุกขึ้นมานะคะแต่ นอนอยู่แล้วก็ลืมตาขึ้นมานะคะจะบิดขี้เกียจอะไร นะคะก็ตามแต่นะคะคำนี้นะคะใช้คำว่า uyanmak นะคะเวลาเราพูดเราก็บอกว่า Ben uyanıyorum นะคะหรือพูดสั้นๆว่า uyanıyorum ก็ได้นะคะซึ่งมีความหมายว่าฉันกำลังตื่นนะคะฉันกำลังตื่น นะคะหรืออีกคำหนึ่งนะคะอาจจะใช้นะคะใช้เช่นคำว่า Kalkıyorum นะคะ kalkıyorum นะคะซึ่งมีความหมายว่า ตื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือว่ามีความหมายว่าลุกขึ้นยืนขึ้นนะคะอะไรที่มีการขยับตัวแล้วลุกขึ้นนะคะเราสามารถที่จะใช้คำนี้ก็ได้นะคะ Ben kalkıyorum Ben kalkıyorum นะคะหมายถึงว่าฉันลุกขึ้นจากที่นอนลุกขึ้นจากเตียงนอนนะคะพร้อมที่จะ ไปห้องน้ำหรือว่าไปอะไรก็ตามแต่นะคะค่ะทีนี้เรามาดูคำต่อมานะคะเมื่อเวลาเราตื่นนอนแล้วเป็นไงคะไปห้องน้ำนะคะไปห้องน้ำทำอะไรเอ่ยนะคะไปแปรงฟันนะคะ ไปแปรงฟันนะคะขณะที่เราแปรงฟันอยู่นั้นนะคะเราก็พูดด้วยคำว่า ben diş fırçalıyorum Ben diş fırçalıyorum นะคะมีความหมายว่าฉันกำลังแปรงฟันนะคะ diş นะคะมีความหมายแปลว่าฟันนะคะ fırçalamak ตัวนี้เป็นคำกริยาซึ่งใช้ควบคู่กันนะคะ Ben diş fırçalıyorum นะคะมีความหมายว่าฉันกำลังแปรงฟันนะคะแปรงฟันแล้วเป็นไงคะล้างหน้า นะคะถ้าล้างหน้านะคะหน้าใบหน้าของเรานะในภาษาตุรกีเรียกว่า yüz นะคะ Ben yüz yıkıyorum Ben yüz yıkıyorum นะคะฉันกำลังล้างหน้านะคะ ล้างหน้าแล้วไงนะคะเกิดเราอาบน้ำนะคะอาบน้ำนั้นนะคะในภาษาตุรกีนั้นว่าฉันกำลังอาบน้ำฉันกำลังอาบน้ำและสามารถใช้ได้สองคำนะคะคำแรกเช่นคำว่า Ben duş alıyorum นะคะ Ben duş alıyorum นะคะฉันกำลังอาบน้ำนะคะ duş คำนี้นะคะมีความหมายว่าเรานั้นนะคะกำลังอาบน้ำจากฝักบัวที่เปิดแล้วก็ ตกลงมานะคะและอีกคำหนึ่งนะคะนั่นก็คือคำว่า Ben banyo yapıyorum Ben banyo yapıyorum คำนี้ก็มีความหมายว่าฉันกำลังอาบน้ำเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าการใช้คำว่า banyo นะคะ banyo ตัวนี้มีความหมายไปว่าห้องน้ำนะคะมีความหมายว่าห้องน้ำแต่ว่าถ้าห้องส้วมนั้นในภาษาตุรกีนั้นเรียกว่า tuvalet นะคะแต่ว่าในบ้านของคนตุรกีเนี่ยนะคะเขาก็จะมีทั้งห้องส้วมและห้องน้ำนะคะอยู่ด้วยกันใช่ไหมเขาก็จะแยกเป็นห้องอาบน้ำต่างหากนะคะแล้ว บางบ้านก็จะมีเป็นลักษณะแบบอ่างอาบน้ำนะคะเป็นลักษณะอ่างอาบน้ำถ้าเราอาบน้ำในอ่างอาบน้ำนั้นนะคะส่วนใหญ่ก็จะใช้คำว่า banyo นะคะ banyo ben banyo yapıyorum นะคะฉันกำลังอาบน้ำหรือ ben duş alıyorum ฉันกำลังอาบน้ำนะคะเช่นเดียวกันนะคะ เป็นไงคะหลังจากที่อาบน้ำแล้วนะคะแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะคำว่าแต่งตัวสวมเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้ากำลังแต่งตัวอยู่เนี่ยฮะ ในภาษาตุรกีนั้นนะคะเราก็สามารถที่จะพูดนะคะด้วยคำว่า ben giyiniyorum นะคะ ben giyiniyorum นะคะฉันกำลังแต่งตัวอยู่นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเป็นไงคะแต่งตัวแล้วนะคะ มีการแต่งหน้า แต่งหน้าเสริมสวยนะคะในภาษาตุรกีนั้นนะคะเราก็พูดด้วยคำว่า ben makyaj yapıyorum ben makyaj yapıyorum หมายถึงว่าฉันกำลังแต่งหน้านะคะเมคอัพต่างๆนะคะบนใบหน้าของเรานะคะลองฝึกพูดดูนะคะ ben makyaj yapıyorum นะ ben makyaj yapıyorum นะคะ เอาละแต่งตัวสวยแล้วนะคะทำไงต่อนะทานอาหารเช้านะคะ ทานอาหารเช้านะก็เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของคนตุรกีเลยทีเดียวนะคะที่จะต้องทานอาหารเช้าทุกเช้านะคะคำว่าอาหารเช้าในภาษาตุรกีนั้นนะคะเขาเรียกว่า kahvaltı นะคะ kahvaltı แต่ว่าถ้าเราทำอาหารเช้าหรือว่ากำลังทานอาหารเช้าอยู่นั้นนะคะเราก็พูดด้วยคำว่า ben kahvaltı yapıyorum นะคะ ben kahvaltı yapıyorum นะคะหรือบางครั้งเราสามารถที่จะใช้อีกคำนะเช่นคำว่า ben kahvaltı ediyorum ก็ได้นะคะ ben kahvaltı ediyorum นะคะซึ่งมีความหมายว่าฉันกำลังนะคะทานอาหารเช้าหรือว่าทำอาหารเช้าอยู่นะคะหรืออาจทานอาหารเช้าไปด้วยนะคะแล้วมีการดื่มกาแฟดื่มชาไปด้วยนะคะคนตุรกีนะคะก็จะมีดื่มชาดื่มกาแฟนะคะถ้าดื่มชาฉันกำลังดื่มชานะคะในภาษาตุรกีนั้นพูดว่า ben çay içiyorum นะคะ ben çay içiyorum นะคะฉันกำลังดื่มชานะคะหรือว่าดื่มกาแฟนะคะดื่มกาแฟเราก็พูดด้วยคำว่า ben kahve içiyorum ben kahve içiyorum นะคะฉันกำลังดื่มกาแฟนะคะ แล้วเป็นไงคะ ออกจากบ้านนะคะไปทำงานนะคะขณะที่เรากำลังทำงานอยู่มีคนถามมาอีก Ne yapıyorsun เนี่ยคุณกำลังทำอะไร นะฉันกำลังทำงานอยู่นะคะ เราก็พูดบอกด้วยคำว่า ben çalışıyorum นะคะ ben çalışıyorum ฉันกำลังทำงานอยู่หรือว่าฉันกำลังเรียนหนังสืออยู่นะคะเราก็พูดด้วยคำว่า ben ders çalışıyorum ben ders çalışıyorum นะคะ หรือกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่นะคะเราก็พูดด้วยคำว่า ben temizlik yapıyorum ben temizlik yapıyorum ฉันกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่นะคะหรือกำลังทำการบ้านนะเรียนหนังสือกลับมาแล้วทำการบ้านนะคะเราก็พูดด้วยคำว่า ben ödev yapıyorum ben ödev yapıyorum ฉันกำลังทำ การบ้านอยู่ นะคะ หรือ กำลังคุยโทรศัพท์อยู่นะคะคุยโทรศัพท์พูดโทรศัพท์อยู่กับเพื่อนหรือว่าโทรศัพท์คุยกับญาติพี่น้องอยู่นะคะเราก็พูดด้วยคำว่า ben telefon ediyorum ben telefon ediyorum นะคะหมายถึงว่าฉันกำลังโทรศัพท์อยู่นะคะ หรือ กำลังขับรถอยู่ ขับรถอยู่นะคะก็พูดด้วยคำว่า ben araba kullanıyorum ben araba kullanıyorum นะคะ กำลังใช้เครื่องคอมพิวเตอร์อยู่นะคะ เราก็พูดนะคะบอกด้วยคำว่า ben bilgisayar kullanıyorum ben bilgisayar kullanıyorum ฉันกำลังใช้คอมพิวเตอร์อยู่นะคะ หรือฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่นะคะเราก็พูดด้วยคำว่า ben kitap okuyorum ben kitap okuyorum ฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่นะคะหรือกำลังไปช้อปปิ้งนะคะกำลังไปช้อปปิ้งกำลังไปซื้อของนะคะ นะคะสิ่งนี้นะคะชอบนะคะ <laughs> นะพวกเราชอบกันนะคะชอบไปช้อปปิ้ง <laughs> นะคะดังนั้นไปช้อปปิ้งนั้นในภาษาตุรกีนั้นนะพูดว่าอย่างไรนะคะ นะคะเราก็บอกนะคะพูดด้วยคำว่า ben alışveriş yapıyorum ben alışveriş yapıyorum นะคะฉันกำลัง ไปช้อปปิ้งนะคะคำว่า alışveriş เนี่ยสองคำนี้นะคะเป็นคำสองคำมารวมกันนะคะคำมาจากคำว่า al นะคะ alış นะคะมีความหมายว่าซื้อการซื้อการรับนะคะต่อไป veriş มีความหมายว่าการให้หมายถึงสิ่งของสองสิ่งที่มีการแลกเปลี่ยนกันมีการซื้อการขายนะคะเราไปซื้อนะคะแล้วก็มีคนขายนะคะ มารวมกันนะคะเรียกว่า alışveriş นะคะ Alışveriş yapıyorum นะคะพูดสั้นๆแบบนี้ก็ได้หรือจะพูดแต่ว่า ben alışveriş yapıyorum นะคะมีความหมายว่าฉันกำลังช้อปปิ้งอยู่นะคะ หรือแม่บ้านเป็นไงคะอยู่บ้านนะคะกำลังซักผ้านะคะกำลังซักผ้า นะเราซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้านะคะในภาษาตุรกีนั้นนะคะเราก็พูดด้วยคำว่า çamaşır yıkıyorum çamaşır yıkıyorum ฉันกำลังซักผ้าอยู่กำลังล้างจานอยู่นะคะที่ในตุรกีในเวลาล้างจานส่วนใหญ่นะคะก็จะใช้เป็นเครื่องล้างจานนะคะเครื่องล้างจานนะคะเราก็พูดด้วยคำว่า bulaşık yıkıyorum bulaşık yıkıyorum นะคะฉันกำลังล้างจานอยู่นะคะ หรือว่านะเรากำลังออกกำลังกายอยู่นะคะเราก็พูดนะคะด้วยคำว่า ben spor yapıyorum นะคะ ben spor yapıyorum นะคะฉันกำลังออกกำลังกายนะคะหรือว่ากำลังดูโทรทัศน์อยู่นะคะ เราก็พูดด้วยคำว่า ben televizyon seyrediyorum นะคะ เอาละก่อนเข้านอนนะคะก่อนเข้านอนนะคะเราอาจจะสวดมนต์นะคะสวดมนต์ก่อนเข้านอนนะคะเราสามารถที่จะพูดด้วยคำว่านะคะ Yatmadan önce dua ediyorum นะคะ Yatmadan önce dua ediyorum นะคะหมายความว่าฉันกำลังสวดมนต์ก่อนเข้านอนนะคะอันนี้เวลาเราเข้านอนนะคะเวลาเข้านอนนั้นนะเวลานอนในภาษาตุรกีนะคะใช้คำว่า yatmak นะคะก็คือ ben yatıyorum นะ ben yatıyorum ซึ่งมีความหมายว่าฉันกำลังนอนสำหรับคำนี้นะคะอาจจะมีความหมายว่าฉันกำลังนอนอยู่นอนเล่นอยู่นะคะแต่ก็ ยังไม่ได้หลับ <laughs> นะคะนอนอยู่บนเตียงอันอยู่นะคะพักผ่อนอยู่นะคะและอีกคำหนึ่งนะคะก็คือคำว่า ben นะคะ uyuyorum นะคะ ben uyuyorum นะคะฉันกำลัง นอนหลับอยู่อย่างเงี้ยนะถ้านอนหลับอยู่นะคะก็คง นะ <laughs> ไม่ได้ลุกขึ้นมาพูดนะคะ เนี่ยหรือว่านะคะเขากำลังหลับอยู่นะพูดถึงนะบุคคลที่3นะคะนะเราก็พูดว่า o uyuyor นะ o uyuyor นะคะเขากำลังนอนอยู่ นะคะ นะคราวนี้นะคะก็ลองไปฝึกพูดกันดูนะคะหรือว่าหากสงสัยนะคะต้องการที่จะถามนะคะคำถามไหนนะคะแล้วต้องการให้ตอบเป็นภาษาตุรกีนะคะก็สามารถที่จะ เขียนนะคะฝากข้อความเอาไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะเดี๋ยวดิฉันจะมาตอบให้ค่ะและขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่รับชมนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจ นะคะในภาษาตุรกีสนใจเรียนรู้ภาษาตุรกีหรือว่าสนใจหนังสือตำราเรียนภาษาตุรกีนะคะ สำหรับเล่มนี้นะคะดิฉันได้เขียนและรวบรวมนะคะ สำหรับผู้ที่ยังไม่มีพื้นฐานนะคะ รวบรวมไว้ทั้งหมด7แกรมมานะคะหลักไวยากรณ์นะคะ เริ่มต้นนะคะแล้วก็ มีการบ้านมีแบบฝึกหัดให้ทำนะคะ มีคำเฉลยเอาไว้ให้ท้ายเล่มนะคะ สำหรับเล่มนี้นะคะและเล่มที่อีกเล่มหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นคู่มือนะคะคู่มือ การใช้ภาษาไทยสำหรับคนตุรกีนะคะคนไทยก็ใช้ได้ด้วยนะคะสำหรับเล่มนี้ก็จะตีพิมพ์สีนะคะมีการรวบรวมนะคะกลุ่มคำสำเร็จรูปเอาไว้ให้นะคะการช้อปปิ้งการเดินทางนะคะการเข้าออกสนามบินนะคะการเข้าพักตามโรงแรมนะคะการเจ็บไข้ได้ป่วยไปหาหมอนะคะในหนังสือเล่มนี้ก็จะรวบรวมกลุ่มคำสำเร็จรูปเป็นหมวดหมู่เอาไว้ให้ค่ะนะคะหากสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ